นะท่านผู้ชมบรรยากาศท่านผู้ชม นะ นี่บรรยากาศที่นี่ นะท่านผู้ชม ผมขออยู่ตรงนี้พอฮะไม่ต้องเข้าไปลึกแล้วเดี๋ยวมันจะเปรี้ย นะที่เขาอาบน้ำมนต์กันเนี่ยมาหลายทิศหลายทางมาหลายที่ นะเขา มาแถวยาวเลยท่านผู้ชมนะ เห็นไหมแถวยาว นะครับ แถวยาวพอดีเลยท่านผู้ชมยาวพอดีนะยาวจนพอได้อยู่นะไม่น่าเกลียด นะนี่คือน้ำมนต์ที่มีพลังอานุภาพมีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์อยู่ใน เดียวกันเลยท่านผู้ชมหนีไม่พ้นนะท่านผู้ชมนี่บรรยากาศที่วัดหูช้าง นะครับท่านผู้ชม ก็ท่านกำลังรดตรงนี้เลยท่านผู้ชมท่านกำลังรดน้ำมนต์ที่วัดหูช้างนะหลวงพ่อท่านรดอยู่ท่านผู้ชมใครที่อยากจะมาวัดหูช้างเดินทางมาง่ายๆนะเลยบางใหญ่มาแล้วท่านก็หูช้างนะครับก็มาได้ นะหรือปักหมุดมาก็จะถึง นะคนเยอะนะจะเป็นชาวจีนชาวมาเลสิงคโปร์โอมาทุกชาติศาสนา นะครับโอ้โหเรียกมาหมดศาสนาอื่นเนี่ยเราก็บอกไม่อยากบอกนะแต่เขาก็มา ท่านผู้ชม นี่น้ำมนต์เขาขนลงมาประมาณเป็นร้อยอ่ะ ก็ทำทีหลายร้อยนะ เปียกนะฮะเปียก นะครับ นี่ท่านผู้ชมที่เขารดน้ำมนต์นี่ หลวงพ่อก็มีเจตนาดี นี่นะ เนี่ยนะครับ โอ้นะท่านผู้ชมนี่ก็มีชาวศาสนาทางอิสลามอัสสลามุอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุมอะลัยกุมมุสลามนะวันนี้เป็นวันดีของชาวอิสลามด้วยเขาไปทำบุญกันที่สุเหร่านะก็ไปละหมาดกันนะวันนี้เขาไปทำบุญนะทางวัดเขาก็มีกิจกรรมของเขาโอ้โหหลายหลายทางเลยนะ นี่คือบรรยากาศท่านผู้ชม นะ อันนี้ก็คือเขามาอาบน้ำมนต์ นี่ไม่เปียก มีกำบังให้ นี่ท่านผู้ชมนี่ท่านอาบน้ำมนต์ใช่ไหม หลายคนหลายท่านที่อยู่ตรงนี้นี่ นะครับโอเคนะท่านผู้ชมท่านอาบน้ำมนต์นะแถวยาวไปนู่นเลยไหมแถวยาวเดินหลังอ่ะเห็นไหมผู้ชมที่เป็นแถวแถวริ้วๆเลยใช่นะที่เดียวกัน นะก็มาตั้งแต่ตี 3ตี 4เหมือนเดิมนะ เขาเรียกว่าเป็นสายน้ำมนต์สายหลวงปู่ดูเนี่ยแรงตั้งแต่ไหนแต่ใดละนะจะเป็นสายหลวงปู่ดูสายหลวงพ่อกวยสายตรงไหนตั้งแต่ที่ก็เป็นเกจิอาจารย์รุ่นเก่าๆอายุ100 กว่าปี200 กว่าปีเนี่ยนะเขาก็ถือว่าแรง แรงตลอดนะผู้ชมนะ บรรยากาศ ที่ท่านรดน้ำมนต์ที่นี่ นะใครจะมาก็อยู่ถนนอยู่อำเภอบางกรวยนี่แหละท่านผู้ชมเรามาได้นะมาถนนที่บอกนะถนนบางใหญ่นะฮะบางใหญ่ ครอบครัวนะก็มาเป็นครอบครัวนะให้อาบเป็นครอบครัวเลยนะ อาบแบบฉบับอาบครอบครัวแบบได้นะครับท่านผู้ชม จะเป็นเด็กเล็กนะอาบได้หมดนะ นะครับอาบได้หมดนะครับ เด็กเล็กคนชราผู้เฒ่าผู้สูงอายุผู้และอาบได้หมดนะ
เสร็จแล้วครับ
นะครับ นี่ บรรยากาศนะผู้ชมนะ ยังอยู่อีก หลายท่านนะหลายท่านอยู่ท่านผู้ชม ในบรรยากาศนะนี่ก็อาบเป็นครอบครัวเลย3 ท่าน นะครับ3 ท่าน 4 ท่านอาบได้นะเขามาด้วยกันไม่ต้องกลัวกันถ้ามาด้วยกันเนี่ยถือว่าอาบได้ใช่ไหมถ้ามาด้วยกันอาบได้ไม่ต้องกลัวกัน
เอาเป็นคู่ครับครับ
บางคนมาด้วยกันกลัวกันกลัวร้องไง
ลอง อาบคู่เหรอพี่ อาบคู่ได้อาบเดียวอาบ
อ้าว นี่นะจิตอาสาที่ท่านมาช่วยวัดนะผู้ชมนะจิตอาสา เนี่ยยอมเสียสละเปียกด้วยนะยอมเสียสละเสียแรงงานแรงใจ นะเรียกว่าทำได้หมดนะครับท่านผู้ชม นะเดี๋ยวมุมเนี้ย สบาย นี่ท่านผู้ชมดูมุมนี้นะมีหลายมุมให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะใครที่จะมาอาบน้ำมนต์ก็เตรียมชุดมาให้มิดชิดสักนิดนึง
เสร็จแล้วครับ เอาได้เลยครับผม
นะครับมิดชิดก็คือจะรู้นะมิดชิดคือยังไงนะผู้ชมนี่ก็แค่จะหมดนะเหลือประมาณสัก50-60 คน นะครับเมื่อเช้ารถไปแล้ว200-300นะนี่ก็กลับมาท่านผู้ชม นะ ฟังแห่งปีนะท่านผู้ชม ฟังผมพูดเนี่ยชัวร์นะท่านผู้ชมผมจะเลือกไปในสิ่งที่ดีๆ
เสร็จแล้วครับ
นะ
เอาตามไปเลยครับ
นี่คือน้ำมัน น้ำมนต์นะไม่ใช่น้ำมันผมจะพูดเพี้ยนใช้น้ำมันสมุนไพรท่านก็หุงนะก็มีอยู่ท่านผู้ชม นะครับ
เสร็จแล้วครับ อยาก เอาตามมาเลยครับผม
แถวยังยาวท่านผู้ชมแถวยังยาวอยู่เห็นไหมเดี๋ยวไปดูแถวให้นะ แถวยาวเนี่ยแถวยังยาวเลยเห็นป่ะ นะท่านผู้ชม เห็นไหมแถวยาว อันนี้เป็นชาวต่างชาตินะชาวสิงคโปร์มาเลนะเขามานะเนี่ยแถวหลังเนี่ย นะครับ ถอดเสื้อเลยพี่ตั้งเลยไม่แหละไม่หายหรอกตั้งไว้เถอะประจำเราโทรศัพท์ด้วยนะ เอานี่คุมไว้ก็ได้
ตามมาเลยครับ ด้านหลังได้มาได้ครับ
นะนี่บรรยากาศ
ขาไว้นะครับ
น้ำมันน้ำรดน้ำมนต์นะครับ
เดี๋ยวเฝ้าให้เดี๋ยวดูให้
ชาวต่างชาติท่านผู้ชม
เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก เอาได้เลยครับผม ตามมาเลยนิดนะครับผมขยับตามมาเลยครับ เสร็จแล้วครับเอาได้เลยครับผม
ครับ
เสร็จแล้วครับ
นี่นะท่านผู้ชม แถวยังพอใช้ได้อยู่นะแถวยังพอใช้ได้อยู่นะเนี่ยนะเขาเป็นจิตอาสานะอย่างคุณพี่เขาก็มาช่วยวัด เป็นโอ้นะจะหมดละ เหลืออยู่ไม่เยอะนะเหลือไม่เยอะนะอันนี้เป็นชาวต่างชาติ
เสร็จแล้วครับ
บ๊ายบาย
เราตาม อยากตามมาเลยครับผม
นะ ชาวต่างชาตินี้ก็มาเป็นชุดนะผู้ชมนะ
เสร็จแล้วครับ
นี่บรรยากาศนะผู้ชม
เอาเลยครับผม เสร็จแล้วครับ
你在我们两个，
还要讲电话可能。
我想一下，啊，可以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 。啊，走走走，后面就没有人了，跟没改变办了。
เสร็จแล้วครับ
ยืดขา เหยียดขา ให้เขาเหยียดขาเข้าไปเลยเจ๊ เหยียดขาครับเหยียดขา
เสร็จแล้วครับ
เหยียดขา นะอันนี้เป็นชาวต่างชาตินะอาจจะไม่รู้ประเพณีเรานะ
สองคนก็ได้ครับ
สองคนฮะไม่มีเพื่อนนะ
哦，陈师傅你揸晒咁咯，陈师傅揸晒，
เสร็จแล้วครับ
Finish finish 頂唔順冇。
我
ที่ประเทศอะไร ประเทศอะไร
เสร็จแล้วครับ
มาเล สิงคโปร์มาเล นะนี่เป็นชาวสิงคโปร์มาเลนะมาอาบน้ำมนต์กับพระอาจารย์ออส
เอาเลยครับสองคนเลยครับ
วัดหูช้างนะ วัดหูช้างนะวัดหูช้างวัดหูช้างหลวงพ่อออสวัดหูช้างนะอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีอยู่เส้น บางใหญ่ นะถนนบางใหญ่ไกลน้อย
เสร็จแล้วครับ
นะ
นี่แล้ว
นะเป็นชาวสิงคโปร์มาเลยทั้งหมดเลยเนี่ยนี่ก็ใช่นะนี่ก็ใช่เป็นชาวสิงคโปร์มาเลย นะท่านผู้ชม ประเทศเราเนี่ยโด่งดังไปถึงประเทศมาเลเซียนะมาอาบน้ำที่บ้านเรามาอาบน้ำมนต์มาสักยันต์มาลงนะเมตตาเนี่ยถือว่าเมตตาดีที่บ้านเราเนี่ยนะเกิดนะอันนี้เป็นที่เขาพามาไกด์พามานะ นะครับ มีสองท่านนะที่มาจากมาเล เชิญครับ นะไกด์ก็บอกขอลดสักนิดนึง นะท่านผู้ชม มีที่เขารดน้ำมนต์นะรดน้ำมนต์ที่วัดหูช้างนะครับ
ครับเข้าเลยครับสองคนเลยครับ เดินตามมาเลยพี่
ไปเข้าแถวถวาย อันนี้เติมมือไม่ต้องใช้ดอกไม้เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเดี๋ยวเขารอเรียก
เสร็จแล้วครับ
แล้วก็เดี๋ยวนิดหน่อย เอาเก็บไว้ก่อนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวก็เป็นขั้นเป็นตอนไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาน้ำเนื้อน้ำเราอ่ะ เดี๋ยวกินหมดนะ เดี๋ยวตอนเช้าให้เรียบร้อย อาบเลยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเจอมือ มีอะไรบอกหลวงพี่เขา
มีเรื่องบอก
มีบอกให้เขามีอะไรบอกหลวงพี่เขา ไม่อาบก็เอาเลยอาบเลย เอาไม่อาบไหม อาบไม่อาบ ก็เร็วที่ก็เดี๋ยวมันช้าก็ตรงนี้แหละไปเปลี่ยนเลย รอบต่อไปบ่าย 3นะเอาได้ เอาที่เราสะดวก
พอดี อะไรวะ เรียกรับให้ ยัดหลักวัดอะ
คือเราไม่สะดวกอาบรอบนี้
ที่20ไม่เยอะเยอะไม่เยอะ เยอะ ไม่อยากจะ ใช่ไม่ใช่บอกว่าแสนหนึ่งล้านหนึ่งก็ไม่ใช่มันเยอะเป็นร้อย
นิมนต์หลวงพ่อก่อนเจ้าค่ะนิมนต์หลวงพ่อก่อนเจ้าค่ะ พอแล้วค่ะ เอานี้ถวาย ถวายตรงไหนมันถวายถวายพาน ใส่พานแล้ว
แล้วบัตรนี้นะครับ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
นี้
หมดยังครับเอาเยอะ
อาบน้ำมนต์เสร็จ
เอาเชิญเลยเชิญเลยฮะเชิญแล้วคุณพี่
แล้วลูกถวายพอ
ว่าท่านรออยู่ท่านเดียวเอง
ท่านรอ
แล้วเดี๋ยวจะไป โอเค ใช่ ติดเทรนไปดี เทรนข้างหลังติดเทรน
แม่ออก
นะผู้ชมก็ผ่านตรงนี้ไปนะก็เหลือที่ยังรอลงยันหลังมือ นะแล้วก็ยังมีอีก หลายหลายท่านที่ยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวจะได้ลง นะท่านผู้ชมวันนี้ก็ถือว่างานของท่านเยอะ นะเยอะไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากๆ
รับก่อนแล้วมาอาบรอบเดียว
เสร็จแล้วก็เอาบัตรคิวไม่ชาร์จ ตอนบัตรคิวมันจะยาว
นะตอนนี้อยู่ที่วัดหูช้างท่านผู้ชม นะยังอยู่ตอนนี้
11 โมงครึ่งครับ
ยังไม่ติดเทรน นะยังไม่ติดเทรนยังสบายสบาย
เดี๋ยวข้างหลังก็เด่นนะ เนี่ยดอกไม้มาครับ เมื่อกี้ซื้อ เอาดอกไม้มาก่อนครับ ได้บัตรครับ
อาบน้ำมนต์หรือ อาบน้ำมนต์หรือ
ใช่ครับโยมซื้อดอกไม้มาเปลี่ยนดอกไม้ก่อนถึงได้บัตร ถ้าครู ยูทูบ นี่โชว์ เออจริงอ่ะ ผมไปเรื่องเขาติด เขาบอกว่าเรื่องไม่ได้ นี่ดีกว่า แต่เขาก็ อ๋อแค่ก่อนเขาก็
แล้วเราก็ไหว้พระ ตักข้าวกับพระแล้วไหว้พระ
รออยู่ครับ
เดี๋ยวแบบเมื่อวานนี้
เมื่อวาน ไม่ฟังเลยไม่ฟัง อ่ะ
มา
มี
คิวข้างบนเยอะพี่ก็นั่งรอตรงนี้
เขามีคิวเนี่ย เราเตะ
มาแจกทาน
จะติดต่อตรงนี้ก่อน อันนั้นจะต้องคุยกันยาว
ปัจจัยใส่ซองอย่างพี่เดี๋ยวต้องประเคนพระเลยนะปัจจัยใส่ซองอธิษฐานบอกชื่อด้วย ถึงจะได้นะ ก็ใส่ขึ้นเนี่ย สองคนอ่ะ ไม่ใช่ทหารนะใช่ โอเค
ไปเองเหรอ
ปัจจัยใส่ซองจ้า
โอ้ยทำดูแล้วก็เก่ง